แม่แม่น้อยไปใส่หรอมันก็พาลูกมาดีสุดตัว มึงไปตีมัน ก็ไม่ได้ตั้งใจตีพอตั้งใจตีจนในปากมันโปเบิดพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ตี มึงไปตีไม่ยิ่งนี่มึงเป็นคนลูกผู้ชายบ่สมบูรณ์เมียหนีเลยว่ะไปนั่เมียพอเฒ่าเขาก็ด่า
อยากหูอีหยังก็มาถามกู บ่แม่นไปถามคนที่มันสร้างกู ถ้าไปถามคนที่มันสร้างกู มันก็บอกแตะเลียงบอดีของกูนั่นล่ะ เออ กูเหลือเงือดไหล ว่าให้กูเสียให้หายว่าคือกูซัวว่าสั่น อืมให้มันดีแต่มึงซะให้มันดีแต่ครอบครัวมึงกับลูกมึงอะล่ะกับผัวมึงอะล่ะอีผา อีห่าตำยางมึง
ท้องลูกมึงจะมันดีเนาะ อือดีให้ดีขาด
เออ บ่คือลูกมึงดอก
เอา
เห็นมายามแม่จักเที่ยจะว่าไปอยู่ไส
กูถามดีๆมึงคือว่าจังสั่น
เอากูก็บอกว่าก็ดีๆเด้ล่ะ
กูบ่มามันก็ส่งเงินมาให้เดือนละสองเที่ย
เอา มันก็เรื่องของมึงกูก็บอกว่าความจริงได้มันมาบ่แต่ลูกมึงอ่ะ
บ่มากะตามมาขอขอแต่ว่าเงินมา
เออมาเลย
กูถามมึงก็ตอบกูดีๆติล่ะ
เอากูก็ตอบไปยังที่เด้ล่ะมึงแจกกูตอบจังได
เอ้ยกูถามนี่มันก็คือขึ้นฟืนขึ้นไฟไปที่ต่อยหอนก็นะกูบ่ถูกแรงแท้
ขนาดมึงเฒ่าปานนี้นะมึงยังใส่อ่องตองอยู่เนาะ
เฮ้ย มึงยังมาตีแถลงว่าเก่าให้หอยของให้ขาดไรถอะ
เนี่ย ไม่อย่างอีก
สร้างมาขาดลาดล่มเดือนหาก้อนฝนแต่มึงบังคักละตีว่านากูขาวกูเกี้ยงนั่นน่ะ
มึงหักแล้วหนังมึงขาวอีหลีแม่นมึงใส่อีหยังสันเด้
กูก็ใส่เข้มพูดแล้ว
มึงใส่ครีมอีหยัง
เข้มหลอก
ไม่ ใส่เข้มล็อกนี่นาขาวตีพี่
กระเพาะข่อยเป็นตัวอย่างเดี๋ยว
อุ้ยบอกกับผมแล้วเนี่ยผมผมยังโมโห
เจอไว้
ครับ
มีพี่บอกพี่
ครับ
มีน้องบอกน้อง
ครับ
บอกแม่มึงนำ
โอ้ย กูมาสั่งเนี่ย
อีฝ่าย อีหากินปอบมึงเสื้อผ้าหน้าแพ้มคือขาวชาชานแท้มึงใส่อีหยังซักใส่สบู่มึงใส่แฟบอีปอบ
เขาว่าได้ใช้สบู่ใส่แฟบซัก
มึงใส่หนังซากขนาด
ใส่ผัวซัก
โอ้
โอ้ยใส่ผัวซักปัดว่ากุ้มแม่บ้านว่าลิ้นเอาโลด
เอาเป็นจังไรเลยพาได้เขยไปยุ่ง
สองเขยสามเขยแล้วกูน่ะนะมึงเนี่ยอีฝ่าย
บอก เขาเลยเขยหนึ่งกับไผ่หนึ่ง
ดีตัวละดีตัวมีผู้ซอยเวียก
โอ้ยตอนแรกขโมยเรื่องลูกไผ่ลูกเขยมากกูจะขั้นแขว
เอามันเป็น
เป็นอย่าง
กูอยากว่าพื้นมั่ง
เฮ้ย มึงจะว่าพื้นลูกเต้าลูกเขยหลายถอมันมาไม่แน่
มันไม่ได้ดังใจนี่ละ
เป็นยังไง
คันลูกได้ลูกไผ่ก็ได้ทั้งวันอันทั้งอันกรุงเทพพุ่น
กรุงเทพกรุงไทย
ทั้งอยุธยาพุ่น
คนไทยทั้ง
แล้วยายฝ้ายนี่มีโรคประจำตัวอะไรไหม
มีค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคอิจฉาตาร้อนคือ
โรคอิจฉาตาร้อน
อืม
มันเป็นยังไง
โอ้ยลำบากมากนะคะเป็นโรคนี้
เป็นยังไง
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยนะคะ ตามันจะเหลียกจะส้นขึ้นมาเลยค่ะ ร้อนปุ๊บๆแล้วมันมีโรคอื่นพ่วงมาด้วย
โรคอะไรครับ
โรคเว้าพื้นคนค่ะ
เป็นยากบ่โรคบ่พื้นคนเนี่ย
โอ้ยสัวเสียว่าพื้นคนได้ยากขึ้นหยังเนี่ยตัว
อาการเป็นจังไดเนี่ย
มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน
เดี๋ยวเห็นหยังเนาะบัดนี้
เอ้าย่านเขาได้ยินนั่นดิ
โอ้
โอ้ยหน้าตาดีๆสวยๆงามๆเปลี่ยนไปเบิดตัวโลกว่าพื้นคนนั่น
เป็นแบบไหน
มันเป็นจังไดอาการ
อีอันนี้ มันลูกขอเงินไปโรงเรียนหายใจได้ยี่สิบบาทมัน เออบัตรชื่อเลขว่าสันเขาบ่ต่อเขาจักเด็ก มันยังบ่ออกมาแล้วเว้ยนั่งหน้าจืดเจเลย โอ้ยจะเป็นกูได้ว่าพื้นเขาเลยจะเป็นกูสบายใจ
โอ้ยอีนี่แม้ขนาดกูเป็นกูยังบ่คือซ้ำมึงซ้ำ
จะเป็นหยังมา
โอ้ยมันเกี่ยวกับเลี้ยงตา
ตาจะเป็นหยังล่ะวะ
ห่วยไปเกี่ยวหญ้าค่ามามุ่งเถียงหน้า เกี่ยวไปเกี่ยวมาก้มลงกับหญ้าค่าทางตาน้ำตาไหลสะสะกันเลยได้มานี่แหละวะ
เฮ้ยเป็นเจ้าป่านนั่นเจ้ากับบ้ามา
มันบ่มีเวลา
ปล่อยเจ้าเจ้าของตาบอดเจ้าบ้าจะกายหมา
ห่วยมาให้หมอรักษาเหมือนมาให้หมอว่า
สะเบิงเว้ยหนามาไงหนาขึ้นฟ้า
เจ้าเสียหยังก่อยวะ
เสียวยาหยอดตา ยานี่กะเลียหยอดให้หมา
โอ้ยบอกส่งบอกเขาท่ากันสั้นผมขอละ
เอาจะมารักษามา
หมอกับมิตรหมอผีบ้า
เฮ้ยไปซะเถอะฮะ
ว่าวน้ำแน่สละอา
สิบอกว่าจังไหนวะ
ไปซะเด้อ
สลาพองวะ
หวัดดีค่ะคุณหมาขอโอ้ คุณหมอขาฉันลืมข้าวค่ะ
อาการเปลี่ยนไหนคะจะมาหาหมอค่ะ
นี่แหละค่ะประจำเดือนมาม่าได้เก้าเดือนสงสัยสิมีลูกค่ะ
โอ้ประจำเดือนมามาเก้าเดือนสงสัยที่มีลูก
ค่ะ
สงสัยฮะพอตีมีพอแห้งหรอ
เอ้ามันมีเหรอตีหมอ
โอ้ยกระเบื้องน้ำอย่างเองเลงอยู่หันหน้า
โอ้ยฉันว่ามันฉันยืง ยืงคือบ่โตดเด้ เบิ่งเห็นนะค่ะตรวจเบิ่งนะค่ะมันสมบูรณ์ดีบ่
ค่ะอุ้ยลูกเจ้าสมบูรณ์อยู่ค่ะ
บ้า
มีแขนซ้ายข้างเดียวค่ะ
หมอบอกอีหลีติค่ะ
เจ้าให้เห็นอย่างนั้นเนี่ย
ลูกฉันพิการ
พิการมองได้
มีแขนซ้ายข้างเดียว
บ้านพร้อมนี่แขนซ้ายสองข้าง